โอเคครับเพื่อนๆวันนี้มาเจออีกอาการหนึ่งนะครับ เครื่องซักผ้าตัวนี้เป็นซัมซุงนะครับ ฝาเดียวฝาบนนะครับ ก็คืออาการ อ่า ก็คือ น้ำไม่เข้านะครับ อาการน้ำไม่เข้าถังนะคืออาการว่าเวลาเราใส่ผ้าแล้วกดสตาร์ทปุ๊บเครื่องก็จะทำการเช็คน้ำหนักนะครับ แล้วก็คำนวณปริมาตรน้ำแล้วก็ทำการปล่อยน้ำนะครับ อันนี้ก็คำนวณเสร็จเรียบร้อยก็ถึง step ที่จะต้องปล่อยน้ำเข้านะครับ นี่ครับ อ่า ก็คือระบบสั่งวาล์วทำงานแล้ว แต่ว่าวาล์วไม่เปิดนะครับ ก็คือวาล์วเสียนะครับ วาล์วไม่ยอมเปิดน้ำเข้าระบบนะครับ อ่า พอรอได้ระยะเวลาที่มันจะต้องทำการปั่นแล้ว แต่ว่าเซ็นเซอร์เช็คว่าไม่มีน้ำนะครับ มันก็จะ error แบบนี้นะครับ อันนี้ก็อาการนี้เดี๋ยวสั่งวาล์วมาเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยว ส่วนวิธีการตรวจเช็คนะครับ เราจะทำการปรับมิเตอร์ไปที่โอห์มมิเตอร์นะครับ เพื่อทำการตรวจเช็คคอยล์แม่เหล็กนะครับ ก่อนอื่นเราต้องการทำการเช็คสายมิเตอร์ก่อนนะครับ นี่แตะกันอย่างนี้ครับ โดยปกติแล้วจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ ศูนย์จุดสอง ศูนย์จุดห้า โอห์มนะครับ ประมาณนี้นะครับ อ่า หลังจากนั้นเราก็ทำการวัดเลยนะครับ อ่า วัดแล้วก็แตะฝั่งซ้ายขวาอย่างนี้ครับ อ่า แตะแล้วแตะเรียบร้อยนะฝั่งนี้ไม่มีค่าอะไรขึ้นครับ สันนิษฐานได้เลยว่าคอยล์แม่เหล็กขาดนะครับ หรือว่าขดลวดของแม่เหล็กขาดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ทำการวัดอีกข้างหนึ่งนะครับ เรามีสองคอยนะฮะ สองคอยวาล์วน้ำนะครับ ก็คือคอยแม่เหล็กฝั่งนี้ก็จะมีค่าเท่ากับ อ่า นี่ครับ สี่จุดสองหนึ่งห้า เค โอห์มนะครับ ก็สันนิษฐานได้เลยว่าไอ้ข้างนี้ปกติ ข้างนี้คอยแม่เหล็กขาดนะครับ อ่า นี่คือการตรวจเช็คนะครับ ส่วนวิธีการดูคร่าวๆนะครับ ลักษณะของอุปกรณ์หรือว่าคอยแม่เหล็กเนี่ย ดูจะฝั่งที่เสียนะครับ จะมีรอยแตกนะครับ นี่จะเห็นได้ว่ามีรอยแตกอยู่นะครับ แสดงว่าฝั่งนี้น่าจะช็อตระเบิดไปแล้วนะครับ คือฝั่งนี้ใช้ได้ ฝั่งนี้เสียนะครับ ก็วัดทวนเช็คอีกทีนะครับ ให้ดูอีกทีนึงนะครับ อ่า ดูฝั่งนี้ครับ ค่าไม่มีอะไรขึ้นนะครับ ไม่มีค่าอะไรขึ้นนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อ่า ฝั่งนี้นี่ สี่จุดสองหนึ่ง สี่จุดสองหนึ่งสอง เค โอห์มนะครับ ก็คือปกตินะครับ ฝั่งนี้ใช้ได้ ฝั่งนี้เสีย ยังไงซื้อมาสั่งมา มันก็ต้องมาเป็นชุดอยู่ดี ก็ต้องเปลี่ยน ก็ยกเปลี่ยนไปเลยทั้งลูกนะครับ หรือว่าใครจะเก็บอะไหล่ไว้ซ่อมก็ได้นะครับ อนาคตฝั่งนี้อาจจะเสีย แล้วก็ถอดไปใส่ได้นะครับ แล้วแต่นะครับ แต่ต้องใช้เวลาแกะนะครับ แต่ว่าอะไรตอนนี้ผมสั่งมาแล้วครับ เผอิญว่าโชคดีนะ ไปเจอมันจะมีของเทียบของแท้ ผมก็เลือกของแท้นะครับ มันลดราคานะครับ ไม่รู้ เมื่อก่อนมาตั้งสี่ห้าร้อยนะครับ แต่ตอนนี้มันแค่ร้อยกว่าบาทเอง ตอนนี้อะไรเราก็ซื้อมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็นี่ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้คือตัวเดิมนะครับ อันนี้คือตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นะครับ นี่ รหัสโค้ดก็ตามนี้เลยนะครับ ก็สั่งซื้อก็ใช้รหัสตัวนี้ search ค้นหาเลยนะครับ ดี ซี หกสอง ขีดศูนย์ศูนย์สามหนึ่งหนึ่ง ซี นะครับ ในแอปหรือว่าในอินเทอร์เน็ตก็จะออกมาลักษณะหน้าตาแบบนี้ก็คือของ Samsung นะครับ วิธีการใส่นะครับ ก็ใส่เข้าไปทั้งชุดแบบนี้เลยนะครับ ไม่ต้องทำอะไรนะครับ อ่า เพราะเราไม่เปลี่ยนไม่ซ่อมนะ เราจะเปลี่ยนทั้งชุดไปเลยนะครับ จบกว่า เพราะว่าเวลาเรางัดแงะตัวนี้ออกมา เวลาเราซ่อมแล้วเราไม่มีเครื่องมือในการทำให้มันล็อกนะครับ มันก็จะไม่แน่นนะ มันก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ ก็ใส่ทั้งชุดแบบนี้ราคาร้อยกว่าบาทเองนะครับ ก็วิธีการนะครับ เราก็แค่เปิดฝาด้านหลังตัวนี้ออกนะครับ เปิดแค่ฝาคอนโซลหลังตัวนี้ออกนะครับ คอนโซลหลังตัวนี้ออกก็เปิดออกมาก็จะเจอเลยนะครับ ก็จะเป็นวาล์วแบบนี้นะครับ นี่วิธีการใส่แล้วก็ใส่ให้ตรงรูนะครับ แล้วก็ดันดันเข้าล็อกเข้าไปเลยนะครับ อันนี้ผมมือข้างเดียวผมทำไม่ถนัด เดี๋ยวผมใส่เรียบร้อยเดี๋ยวให้ดูครับผม ก็หลังจากที่เราทำการดันนะครับ ตัววาล์วตัวนี้เข้านะ ก็คือเสียบเข้าไปแล้วก็ดันเสียบเข้าไปทะแยงเข้าไปแล้วก็ดันเข้าล็อกแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ หลังจากนั้นก็เสียบนะครับ เสียบสายกลับคืนนะครับ ก็คือฝั่งใครฝั่งมันนะครับ ก็ต้อง mark ไว้ด้วยนะครับ จะให้จะให้ดี mark ไว้ด้วย อันไหนอยู่ข้างบน อันไหนอยู่ข้างล่างนะครับ อ่า อันไหนอยู่ฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับ นี่เสียบเข้าไปก็เสร็จ อันนี้เป็นสายโปรแกรมไม่มีอะไรนะครับ เดี๋ยวก็เสียบกลับคืนฝาหลังตรงนี้นะครับ ก็เดี๋ยวน้ำใส่ก็ใช้งานได้เลยนะครับ อ่า โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ตัวนี้ก็ตอนนี้ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือตัวชุดวาล์วไม่มีอะไรนะครับ แค่เอาใส่นะ สวมเข้าไปในรูแล้วก็กดลงล็อกแค่นั้นเองนะครับ นี่จริงๆมันจะมีตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ แต่มันไม่มี มันใส่แค่ตัวนี้ก็คือเป็นตัวล้างกับตัวซักนะครับ ก็คือตัวที่ปล่อยเข้าไปไอ้ตรงน้ำยาปรับผ้านุ่มกับตัวตอนซักนะครับ ก็เป็นสองวาล์วนะครับ โอเคฮะ ตอนนี้ก็ใส่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวมาลองใช้งานกันเลยนะครับ ตอนนี้ก็ประกอบเรียบร้อยนะครับ นี่ปิดฝาเรียบร้อยนะครับ ต่อสายน้ำเรียบร้อยนะครับ ทำการล็อกให้แน่นนะครับ ก็ทำการเปิดเครื่องนะครับ อ่า อันนี้ก็ซักแบบ normal นะครับ ทดลองนะครับ ก็โหมดก็เลือกตามนี้นะครับ นี่ซักแบบปกตินะครับ ก็กด สตาร์ท เริ่มนะครับ เดี๋ยวให้เครื่องทำการเช็คน้ำหนักผ้าก่อนนะครับ อ่า รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เครื่องก็ทำการเช็คน้ำหนักผ้าก่อนนะครับ เช็คน้ำหนักแล้วก็ คำนวณ การเติมน้ำแล้วก็การซักนะครับ ก็ตอนนี้เช็คน้ำหนักเรียบร้อยนะครับ นี่นะครับ เช็คน้ำหนักเรียบร้อยก็สั่งหยุดนะครับ สั่งหยุดเสร็จก็เข้า step เปิดน้ำนะครับ ก็วาล์วทำงานปกตินะครับ สามารถใช้งานได้ ทดสอบหยุดดูก็ได้ครับอย่างนี้ครับ เนี่ยเราเปิดฝาอย่างนี้น้ำก็หยุดนะครับ เป็นระบบอัตโนมัติครับ มีเซ็นเซอร์เนาะ พอเราเปิดฝาบนน้ำก็หยุดนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นี่นะครับ พอเราเริ่มปิดฝาระบบก็ทำการปล่อยน้ำใหม่นะครับ อ่ะ อันนี้ผมลองนะ เดี๋ยวผมก็จะเอาผ้ามาใส่แล้วก็ซักเลยนะครับ พอซัก normal ก็แบบปกติอยู่แล้วนะครับ โอเค ผ้าไม่เยอะสามารถซักได้เลยนะครับ อ่า เปิดฝา เดี๋ยวเราเอาผ้ามาใส่ก็เติมน้ำยาอะไรก็สามารถซักต่อได้เลยนะครับ ไม่ต้อง cancel ระบบ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ก็เปลี่ยนนะ วาล์วอาการเครื่องซักผ้านะครับ วาล์วน้ำเข้าเสียนะครับ เวลาสั่ง เข้าโหมดปล่อยน้ำแล้วเกิดการ error นะครับ ก็เช็คเบื้องต้นประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ก็ เครื่อง Samsung นะ เครื่องซักผ้า Samsung อาการ น้ำไม่เข้าถังก็คือ delay หรือว่า คอย คอยวาล์วคอยวาล์วน้ำนะเสียนะครับ คอยวาล์วแม่เหล็ก หรือว่าคอยวาล์ว delay คอยวาล์วปิดเปิดนะครับ น้ำเข้าเสียสรุปก็ซ่อมประมาณนี้ครับ จบไปก็ถ้าซ่อมเองก็ประมาณ จบอยู่ที่ไม่เกินสองร้อยบาท โอเคครับ แต่เหนื่อยหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ